แยกไม่ยาก แยกไม่ยาก เพียงแค่ยอมรับนะคะ ยอมรับว่าคุณมีความรู้สึก และความรู้สึกนะคะ ถ้าไม่ไปปรุงแต่งนะ ความรู้สึกที่ไม่ปรุงแต่งไปด้วยความคิดนั่นแหละ จิตคุณน่ะเพียวนะคะ จิตคุณบริสุทธิ์นะคะ ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เรานะคะคิดได้แวบแรก แต่ไม่ยอมทำแวบแรก แล้วก็สมองมันก็ปั่นเลย <laughs> สมองมันก็ปั่นเลย โดยเฉพาะคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธินะคะ คุณจะมีคลื่นสมองอยู่ในคลื่นเบต้านะคะ มากกว่าคลื่นคุณภาพคลื่นอื่นๆนะคะ ถ้าคุณไม่ใช้สมาธิ คุณหลีกเลี่ยงสมาธิ หลีกเลี่ยงยาสามัญประจำชีวิตคุณนะคะ เรียกว่าสมาธิคือยาสามัญประจำชีวิตนะคะ ของมนุษย์เลยนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำให้ตัวคุณเองมีสมาธิ คลื่นสมองคุณจะเปลี่ยนจากคลื่นเบต้าเป็นคลื่นที่มีคุณภาพนะคะ เข้าสู่ระดับเท